เหตุผลก่อนไปเลย
แกรีบอกมาเลยนะเวอร์ชันใหม่วันนี้
ตุ๊กเธอเป็นนางจำปลาแดกให้ฉันเนี่ยเอาอารมณ์แบบ
อืมแบบ
กินไปเลยตามคนนางกิน
น่าหลายลงมาไหมฉันฉันฉันจำไม่เก่ง
มะละกอ
เอาพอแล้ว
ตาหลายมากินมากินข้าว
จำเลยค่ะปลาแดก
เธอเดี๋ยวเขาจะหาว่าชุมนุมหรือเปล่าถ่ายรูปลงไป
พูดหลายรอบด้วยปลาเค็มนะเนี่ย
ไม่ได้ชุมนุมแค่มานั่งกินข้าว
กินเหล้าด้วยพี่ปอกินเบียร์ด้วย
อ้าว เอาออกจากกล้อง
การสังสรรค์กันเกิดขึ้น
ปาร์ตี้ปลาร้า
โอ้ยแสบ
จริง ๆ ฉันตั้งชื่อปลาร้าแล้วนะปลาร้าลืมผัว ไม่ใช่อร่อยนะ คือทำลายประสาท
เอ้ยเพิ่งคิดได้ว่าทำไมมันแดง เออ ฉันก็เพิ่งสังเกตว่ามันแดงมาก
พริกพริก
พริกเนี่ยถูก
พริกพริกขั่ว
จริงไงเนี่ยแบบอร่อยกว่า
บะม่วงนะแซ่บกว่าว่ะ
บักม่วง
ใช่
กำลังลุ้นอยู่แม่ช่วยก่อน
นี่ไงชิ้นใหญ่ๆเนี่ยลอย
พี่ปอ
ไม่ไม่ไม่อัน
ไป
ชอบกิน
นี้มะม่วงเบาดิ
ระวังนิ้วนะครับ
มันหวาน
ด้วยขนาดกระทัดรัดนะ
อันใดหวานบอกบอกใดอีหยังน่ะ
ไอ้ศาสตร์มาไหน
กินได้บ่
ใบหมอนกินได้
บีซื้อเบียร์มาแต่ใส่ผมใช่บอก
เออ
ไหมยังกิน แล้วเราไปกินไหมได้
ไอ้ซาดพวก
ตัวใหม่
ชายไปไหนนะ
มันอ่อนบ่หั่นน่ะ
ฮะร้านสมชาย
อ่อนไหม
ซื้อเบียร์หมีถ้าพี่ถ้าพี่ปอไปซื้อเบียร์หมีนะ
มาจะทราบไม่ซื้อเบียร์หมีมาให้ตุ๊กนะเบียร์หมีอะเหรอ
ถ้าพี่ปอไปเอาหมีนะ บอกเป็นหยัง
เจ้าต้องรีไว้สักงา
บอกบอกสามีไว้
ไอ้ซาด
ถ้าสามีไปแน่เราจะเอาไปเอา
เจ้าต้องห้านสักงาหนึ่งเห็นปง
อ้าว
เบียร์หมี
เอาตกลงตะลายไปใส่เนี่ย คือมิดเนี่ย
นั่ง